เอาละฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมเกม เกมที่สองว่ะ เกมที่สองเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ หยุดชั่วคราว
พอแป๊บคุณชายไปซื้อไก่เร็วๆ
เออพอดพอดพอดไปซื้อไก่มากินแล้ว ลงไปกินในน้ำ
พอดิเฮีย
นะฮะ เขาจะซื้อไก่มากินนะคุณตั้นเขาสงสัยหิวไก่ไง ลากไปกินในน้ำอย่างนี้แหละ กินไก่ กินไก่ โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขา unpause แล้วกันนะฮะ เอาแล้วฮะ รู้สึกว่าอีกทีมหนึ่งเขาจะ unpause นะครับผม ผมว่าผมไปล่างพิเซเลนดีป่าวะ เอ๊ะหรือว่าจะไปบน ไปบนดีกว่า นะ ไปล่างไปให้พวกตัวลงตัวเลดตัวอะไรเข้าฟาร์มกันนะฮะ เราก็ไปเลนยากแม่งเลย ไม่รู้ว่าฮีโร่ตัวนี้มันยืนเลนยากได้ตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะ นะฮะ แต่ก็ไปกับเขาแหละ นะ คุณตันรู้สึกจะเข้าป่าฮะ เฮ้ยคุณเขา unpause แล้ว ยังเงียบฮะ สงสัยกำลังกินไก่อยู่ <laughs> กินไก่เหมือนเดิมนะฮะ เอาไงดี หยุดไหมเนี่ย เฮ้ยคุณหยุดไหมเนี่ย ชิบหายฮะ ไม่อยู่นะฮะ สงสัยจะไปกินไก่ฮะ รู้สึกว่าแบบสามคนนี้ร้านเดียวกันนะ กินไก่ฮะ คุณตั้นกับเพื่อนเขา <laughs> นะฮะ แล้วก็วิ่งมากดพอสนะฮะ แล้วก็ไปกินไก่ต่อนะฮะ เท่าที่ผมเดานะครับผม แล้วก็ มารอตอนที่เขา unpause กันแล้วกันนะครับ ไอ้คุณอิ่มได้แล้วแล้วมั้งเนี่ยเขา unpause แล้ว นะฮะ มี อิ่มได้แล้วมั้ง ยังกินอยู่ฮะ ยังกินอยู่ ยังไม่อิ่มฮะ
พอดิเฮีย
ยัง ยังไม่อิ่ม ยังไม่อิ่ม <laughs> โอเคฮะ เราก็มารอให้เขา unpause กันอีกครั้งครับผม <laughs> นะ เขา unpause รอบที่สามแล้วเรียบร้อยฮะ คุณตั้นรู้สึกว่าจะมาแล้วฮะ วิ่งเข้าป่าไปทันทีและทันใดครับผม แล้วรู้สึกว่าผมจะมาบนคนเดียวอ่ะ เอาจริงดิ stop ไม่ได้แล้วสัตว์ <laughs> pause pause จนคุ้ม pause จนหมดนะฮะ นี่ไง ยิงแม่งเลย มาบนคนเดียวอ่ะ หน้าตาดีอ่ะ มาบนคนเดียวแบบหน้าตาดีอ่ะนะฮะ นี่ไง โอ้โห แล้วผมมาบนคนเดียวอย่างนี้ผมจะไหวอ่ะเนี่ย ให้ตายสิซาร่า ให้บ้าสิโรบิน ให้ดิ้นสิโรเบิร์ต มาบนคนเดียวแบบนี้เวลไว้ก็จริงฮะ แต่ว่าเสี่ยงต่อการโดนส้นเท้าทีมเขามากเลยครับผม นี่ไง นะครับ เราก็มารอละดีในคลิปไอ้เชี่ยแม่ง เออ มึงอะไรล่ะในหามึงอะไรล่ะมึงอะไรล่ะไอ้ไอ้แมงมุมไอ้ด้วงตัวเชี่ยอะไรเนี่ยช่างแม่งฮะนี่ไงนี่ไง ยิงลากคลิปฮะ มึงอะไรกันนะกันหนาเนี่ยเฮ้อเออ นี่ไง อยู่คนเดียวแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยหน้าตาดีสักเท่าไหร่นะครับ นี่เดนี่เด โอเคมามาแบบนี้นี่ไงสัตว์มึงลัดคลิปลัดคลิปว่ะฮะ ไอสัตว์มึงลัดคลิปมึงอะมึงจะเอามึงเอาอะฮะเออขึ้นชื่อว่า Hon เกรียนๆเราต้องเล่นแบบ hardcore นะฮะ เออไม่พูดไม่เพราะไม่ได้ฮะเดี๋ยวอายุสั้นนะครับถุย <laughs> ไม่ผมไม่กลัวทั้งนั้นแหละอายุทรงอายุสั้นที่อะไรทั้งนั้นไม่กลัวเว้ย เออผมเป็นอมตะเข้าใจป่ะอมตะเว้ย นี่ไง deny creep ทิ้งแม่งเลยนะฮะ เปิบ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 ยืนยึกยึกยอกยอกปึ๊บไอสัตว์รัดไม่ได้อีกเย็ดแม่เฮ้ยขอโทษฮะอุ้ยเดี๋ยวอายุสั้น มึงอะไรอ่ะไอ้ฮาวมึงอะไรนะฮะมึงอะไรมึงอะไร เออเติมมานาโชว์เลยฮะ เติมมานาโชว์เลยดิมึงมาทำไมอ่ะมาทำไมไอ้ยายากูแดกมานาอยู่ไม่เอาไม่ไม่ไม่ <laughs> ไอสัตว์เกรียนไปไหนวะเนี่ย นี่ไง นี่ไงนั่นไงดีนายคลิปกูด้วยไอสัตว์ เย็ดแม่ไอ้ไม่ได้พูดเย็ดแม่ไม่ได้เดี๋ยวอายุสั้นลงไปห้าวัน <laughs> ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวตายไวนะครับ นี่ไงยิงแม่งยิงแม่งเลยไอ้ด้วงไอ้แมงมุม ด้วงน้อยขยอยศึกเออมึงด้วงด้วงน้อยเหรอด้วงน้อยเหรอลากคลิปเข้ามาเลย นะครับเติมมานาด้วยเออทำไมอ่ะบ้านรวยมานาทำไมอ่ะเอามาเยอะเอามาช็อตไงไออยากฝากฟ้าไปผ่าหัวน่องนะฮะ นี่ครับ นี่ แล้วยังไงอะตอนนี้ คุณตั้นเป็นไง เวลหนึ่งฮะยังไม่ทำอะไรฮะ สงสัยยังกินไก่ฮะ แต่ที่สำคัญคือทีมเราพอสไปได้แล้วฮะ อันนี้คือเป็นการแบบต่อให้ทีมเขาก่อนไงฮะคุณผู้ชมเข้าใจไหม เออจริงๆไม่ใช่อะไรฮะแต่ว่าเป็นการแบบต่อให้ทีมเขาก่อน นะครับ นี่มึงอะไรล่ะไอ้ด้วงน้อยขยอยศึก นี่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 ยึกยักยึกยักซึกกระดักซึกกระโดย อาจเจอเอ้ย อาจเจอเอ้ย แล้วคุณตั้นก็ยังไม่เก็บเลเวลฮะ คนอื่นเขาเวลทีมผมยังเวลหนึ่งอยู่สองตัว <laughs> นี่มันอะไรกันเวลหนึ่งอยู่สองตัว ผมว่าแบบนี้รู้สึกว่าจะไม่ค่อยหน้าตาดีนะฮะ มึงอะไรมึงอะไรในฮาวผ่าแม่งเลยหมันไส้ นะครับอันนี้เป็นอารมณ์ล้วนๆฮะ น้องๆหนูๆก็ใช้วิจารณญาณด้วย อัพนกเลยแล้วตอนนี้โดนบัตรลัดไปแล้วตรงกลางครับผม สเกลบัตรลัดตัวอะไรอ่ะ ไอวิชั่นแฮกเหรอ เกลบัตรลัดวิชั่นแฮกเหรอมึงอะไรหรอมึงอะไรนะฮาวมึงอะไรหรอในฮาว
เอาสัตว์ตายเฉยเลยเทปตายแล้วครับ
เออ มันต้องโดน
ตายได้ไงวะเนี่ย
มันต้องโดนมึงต้องตามมาทำไมจะเอาอยากได้อยากโดนนะ นะครับ
งานเซ็ง
อ่าหุ่นตันมาเวลแล้วฮะหลังจากที่หายไปจากแมปประมาณ อ่านานพอสมควรอยู่แหละ นะฮะ มาเอามาส่ง
สเกลสเกลคิวกูโอ้โหโคตรเลย
โดนสเกลคิวฮะต้องร้องเลยครับผม นี่ครับเติมเลือดเติมมานาอะไรให้พร้อมมาตอนนี้
ถ้าผมตันโดนอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรผมฆ่าในหาวได้ฮะเมื่อกี้แบบหน้าตาดีแล้วข้างล่างฮะโอ้โหอมันลามาแป๊บเดียวฮะได้ฆ่าเลยครับผม ค่อนข้างหน้าตาดีนะฮะ นี่ไง นี่ไง ได้บูทแล้วนะเว้ยกูได้บูทแล้วนะเว้ย
กลางหาย
อย่ามางองแงงนะอย่ามางองแงงนะโอ้โหอมันลามาปุ๊บได้ฆ่าไปฮะข้างล่างตายไปถึงสองเลยครับผม แหมเขาจะฮอตอะไรขนาดนั้นนี่ไง อะไรอะไรสองตัวสองตัวแล้วไงสองตัวแล้วไง เออสองต่อหนึ่งแล้วไงทันเดอร์สายยืนเลนยากอะนะครับง่ายๆไม่ชอบชอบยากๆนะฮะ นะครับมันต้องอย่างนี้สิฮะคนเรา นี่ไงยืนยิง
กลางหายนะ
อะไรล่ะไอสัตว์ไม่เอามึงอะไรมันไส้อันนี้เป็นอารมณ์ล้วนๆนะคุณผู้ชม
ล่างก็หาย
นี่ไงเดี๋ยวยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยไม่ยิงพ่อฮะยิงแต่แม่ฮะ
ศัตรูหายไป
นี่อะไรอ่ะเขาเรียกผมเล่นอะไรของผมเนี่ยเล่นพ่อเล่นแม่โอ้ยไม่เพราะเลยเดี๋ยวน้องๆรับไม่ได้
เรียบร้อย สเกล
อืมอืมอย่าหิวอย่าหิว
บ๊ายบาย
นะฮะแล้วมีใบบงบายบายแล้วฮะตรงกลางสเกลเรียบร้อย
แขนใช่ไหมไอเจ
ทีกูไม่อยู่ไอ้เหี้ย
คุณผู้ชมฮะผมรู้ว่าคุณผู้ชมแบบน่าจะคิดกันได้นะฮะว่าคำไหนแบบใช้วิจารณวิจารณญาณในการอ่า รับชมนิดนึงนะฮะไม่ใช่อะไรก็โลกสวยโลกสวยนะฮะ
นี่หว่าสเกลนี่หว่าลืม
คือต้องแยกให้ออกนิดนึงนะฮะว่าแบบอะไรยังไงนะฮะไม่ใช่แบบ
โอ้ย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 โคตรน่าโดน
นะฮะ อะไรก็ด่าเจ้าของคลิปนะฮะ คือการเล่นเนี่ยมันก็ต้องมีการระบายอารมณ์อะไรกันบ้างนะครับ
มีอันตีป่ะมีอันตีป่ะมีอันตีอันตีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี เอาละฮะแล้วโดนแบบนี้
มีแต่ไม่มีมานา
เติมเลือดแล้วว่ะมันเติมเลือดแล้วว่ะ
มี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 ช็อตแค่ทีเดียว
มีผ่าป่ะผ่าเอาผ่าไม่เอาช็อตอะ
เอาเอาเอามีผ่าอยู่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
รอสเกลรอไนท์ฮาวออกมาฮะผม
ผ่าเลยผ่า
เออ เรียบร้อยฮะเป็นการคอมโบโรโมชั่นที่สวยงามมากๆเลยครับผม ผมว่าผมกลับไปเติมเลือดเติมมานาก่อน
ของเราหาย
สวยงามมากฮะจังหวะเมื่อกี้
ล่างหายหมดเลยนะ
ลงไปนอนยิ้มเลยแล้วคุณตั้นมาที่หลังเวลสี่แล้วฮะ
ศัตรูหายไป
ผมว่าผมกลับไปซื้อเลือดซื้อมานาแล้วข้างข้างบนโอ้โหกดเลนเขาซะยับเลยฮะดันป้อมเขาซะไม่เหลือหมาเลย นะครับผมนกของผมฮะที่อุตส่าห์ ใช้เงินตั้งสองร้อยบาทในการตีคีปนะฮะซื้ออัพอัพขึ้นมานะฮะ คือเดี๋ยวต้องใส่อันนี้ไหมวะต้องเขียนบอกไหมว่าว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะฮะผมว่าคงไม่ต้องหรอกมั้ง ผมเชื่อนะผมเชื่อใจทุกๆคนนะว่าทุกๆคนคิดได้นะฮะ ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรนะครับ ก็อย่าทำให้ผมหนักใจนะฮะก็เฮ้ยมากลางเยอะเหรอมากลางเยอะเหรอ มานาไปเยอะๆเลย มาเปิบวิ่งเข้าป่าเลยเด้ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นผมหรอกวิ่งเข้าป่าแล้ว นี่ไง คุณตั้นก็ มาประจำที่แล้วฮะ มาประจำที่แล้วคุณตั้น กลัวมีประเด็นหรือเปล่า นั่นไงนั่นไงนั่นไง แต่ว่าแม็กมัดแม็กมัดยังไม่รู้เรื่องรู้ราวผ่าผ่าหัวน้องผ่าหัวน้องเลยเด้ฮะจังหวะนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยอะตายไปซองตายไปซองเลยครับผม อ่ะอยากฝากฟ้าไปผ่าหัวน้องนะฮะ เมื่อกี้ใครมีรีมานาอ๋อคุณตั้นได้รีมานานะฮะ นี่น่าล่ะ มาแล้วฮะดันป้อมด้วยความว่องไวไอ้เหี้ยคลิปตันทางไปไม่ได้ นี่ไง นี่ไงคุณตั้นก็ยิงป้อมอย่างเดียวฮะส่วนผมก็ยิงคีปอ่ะทำไมอ่ะอู้งานอ่ะเออ นี่ไง เติมมานาให้เต็มเต็มไปฮะ นี่ไงมึงอะไรล่ะมึงอะไรมึงอะไร มาทำไมเอ้ยเอ้ยแล้วเสียบเข้ามาแบบนี้ นี่ไง เฮ้ยผมยังไม่อัพ skill สองเต็มนี่หว่าไอ้เหี้ยทำไมลืมอัพ
ดูคลิปไอ้สัส
เฮ้ยเรากินเกียนอยู่แล้วเราขึ้นชื่อว่า Hon เกรียนๆ เอาชื่อเอาชื่อรายการมาอ้างอีก <laughs> ไม่ได้เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเลยเนี่ย นี่ไงช็อตเล่นแม่งเลย โอ้โหแล้วมาแบบนี้เอ้ยตัวอะไรบวกกันในป่า เรียบร้อยฮะมิชชั่นแฮกเก็บไปด้วยความสวยงามนะฮะ แล้วยังไงต่อฮะตอนนี้เหมือนจะเอานะฮะเหมือนจะเอา อันติไม่มีนะฮะ
เย็ดแม่กูทำกูแดกไก่อยู่
เอาอีกแล้วคุณตั้นบอกว่ายังแดกไก่อยู่
ไอ้สัตว์ใครกด normal ก็ไม่บอกไอ้เหี้ยคุณชายจุธามาศบอกว่าเซ็ง
นี่คุณยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ย
กูก็ว่าทำไมกูฟาร์มช้า ยังไม่เกมต้องหาเกมเพิ่มแล้วไก่สองสองชิ้นอ่ะไก่ชิ้นใหญ่สองชิ้น
โอ้
อ๋อมันเด้ากูแล้วเดฟ
เอาละฮะแล้วข้างข้างล่าง
นี่ไงไอ้เหี้ยนี่กับเด้า
บอกดิ
ยังไง
กูแล้วเนี่ย
บอกดิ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 มาแล้วมาแล้วบอกดิเดี๋ยวตูนให้เลย
ลาตีหนืดมากครับคุณผู้ชมจังหวะนี้
กูขออิมกูขออิมปั๊บแม่งดูดแม่งดูดแม่ง
แล้ว คุณตั้นมาช่วยเนี่ยฮะเราต้องเชื่อใจเพื่อนนะ
เอาเชี่ยมันโง่จังวะ
เราต้องเชื่อใจเพื่อน
ไอ้สัตว์
กูไม่รู้อ่ะ
เหี้ยแม่งโง่เกินแล้ว
อันนี้เป็นการเชื่อใจกันล้วนๆนะ ว่าเพื่อนจะช่วยเราทันเอาแล้วฮะแล้วแม็กมัดแม็กมัดยังไง ดูความเกรียนของผมนะฮะ นี่นี่
เอ้า
<laughs>
กำลังว่ากำลังว่าจะเอาอิมอยู่เลย
ไม่ต้องไปให้มัน
เฮ้ยเรา entertain คนดูเน้นฮา
ใช่จะเทคนดูได้แล้ว
เป็นอะไรแม่งกินยังไม่อร่อยเลยยี่อ่ะ
แล้วคุณอะไรเนี่ยไปกินให้เสร็จก่อนไป
ถ้าจะ entertain ต้องให้ตั้นดูดพื้นเลย
นะฮะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยต่อตาหน้า
นะฮะแล้ว
นี่ขอแดกก่อน
เออเออ สเกล มันคิดอะไรอยู่สเกล <laughs> ที่ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะว่าเขาคิดอะไรของเขาอยู่นะฮะ
เดี๋ยวไปนั่งกินไก่แล้วเล่นกันไปเลย
แล้วตอนนี้ฮะเหมือนที่ผมจะมายืนจ้องๆมองๆเหมือนจะขึ้นบ้านเขานะฮะ
เออเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ งานว่างงานว่าง
งานว่างแล้วนะฮะ ขึ้นบ้านเลยเดขึ้นบ้านเลยเดอย่าไปรอ
ทำเลยนะกินไก่อ่ะ
ขึ้นบ้านเลยเด นะระดับนี้เราต้อง
เชือก
โอ้กูอยากถามมั่งสัตว์เอ้ย
โอ้โหแป๊บเดียวป้อมฮะลดไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะคุณผู้ชม นี่ครับ แล้วทีมเขาฮะไม่มีทีท่าว่าจะเอ้ยผมไม่เห็นคุณตั้นดูดเลยเนี่ยว่ะ เออ เกิดอะไรขึ้นสเกลสเกลเกิดอะไรขึ้นสเกลเกิดอะไรขึ้นสเกล โอ้ยโอ้ยปอมยิงปอมยิงปอมยิงซอยคอยแน่ซอยคอยแน่คอยอยู่ผู้เดียว เออนี่ skill สอง up เต็มจนได้ฮะ นี่ไงนี่ไง ท่าทางว่าทีมผมจะไม่หยุดแค่นี้นะฮะ เวลเก้าฮะ จะโหดไปไหนเนี่ยเวลเก้าขึ้นบ้านเขาเนี่ย นะฮะยิงบ้านต่อด้วยความใจเย็นนะ เวลเก้าขึ้นบ้านนะแล้วทีมเขาเหมือนจะไม่กันนะฮะ เอาเฮ้ยทิ้งทิ้งไว้คนเดียวอ่ะไม่ดีไม่ดีไม่ดีแบบนี้ไปด้วย เอาละฮะแล้วลาลายังไง ลายังไง
มาดิมาดิเอาดิ
ลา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 โว นี่คือเสียงทำนองของใจ โอ้ยไม่ได้
นี่ขนาดนี่ขนาดนี่ขนาดทหารเนี่ยยังไม่ได้เลย
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอก
โอ้อะไรวะ
บ่นคุยอะไร
เอาคุยอะไรอ่ะ เฮ้ยโทษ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 
เออเออ
เฮ้ยคุณรายการผมเด็กดูเยอะขอโทษขอโทษ
เหี้ยเอ้ยตกใจเลยปกติคุณไม่เคยด่าผมนะ ผมด่าคนผมด่าคนอย่างเดียว
นะฮะ
เหี้ยเอ้ย
ยังเงิบเลย
ด่า
ใจเย็นใจเย็นคุณใจเย็น
คุยด่าซะหัวยุบเลย ด่าซะหัวยุบเลย
มีไม่ข้ามเลย
<laughs> เอาแล้วกูซื้ออะไรมาเนี่ย
รอแป๊บนึงรอนึงไม่โผล่
โอ้ต้องขออภัยคุณผู้ชมเลยฮะ พูดไม่เพอแบบนี้ฮะไม่ดีนะฮะ แล้วซื้ออะไรไปดี ไปไม่มีการซื้อวาร์ปที่อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับผม
เจอหน้าเป็นใส่
ผมจะเล่นแบบกินเกียนและ hardcore ขึ้นนะฮะแล้วยังไงดี
ตัดเอ้ยกดผิด
แม็กมัดเสียบเข้าไปฮะ แต่ว่าท่าทางแม็กมัดจะสิ้นชีวิตเองหรือเปล่า แต่ว่า ท่าทางวิชั่นแฮกจะเก็บตกหมดฮะ สวยงามมากครับผม โอ้โอ้โหแล้ว double tap ไปฮะของวิชั่นแฮกนั่นเอง แล้วยังไงยังหลบมุมอยู่ยังหลบมุมอยู่ยังไม่ออกมาไง นี่โอ้โหผมผมว่าผมชักจะเริ่มเกรียนขึ้นทุกทีแล้วนะฮะ
ไม่พ้นพ้นติดใส่เขาที่เออเดี๋ยวตาย
ถ้าเกิดคุณอยากเก่งถ้าเกิดคุณอยากดูอะไรเก่งๆคุณไปดูคุณตั้นนะฮะคุณอยากดูอะไรเกรียนๆนี่มาดูผมนะฮะเนี่ยเห็นไหมกินเกรียนอย่างเงี้ยกิน
ไม่โดนว่ะ
เว้ย กำลังจะผ่าหัวน่องเลย
อยากมามกไอ้เหี้ยเดิม
นะฮะกำลังจะผ่าหัวน้องแล้วคุณตั้นไปดักคลิปเขาด้วยความหน้าตาดีอยู่ข้างบนนะฮะ เหมือนว่าจะเอาป้อมอะไรอย่างเงี้ย เอาแล้วมึงอะไรอ่ะนายฮาวมึงอะไรอ่ะนายฮาวมึงอะไร จุกอ่ะนายฮาวนายฮาวนายฮาวแบบหางจุกตูดเลยจังหวะนี้ ยังไงอะ ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยนะครับ นายฮาวอยู่แถวนี้ป่าวะ เหมือนมันยังไม่รู้เลยเนี่ย
ผ่าผ่าผ่าทีนึงนี่ตาย
มันยังไม่รู้นะฮะ
ขอแค่หนึ่งดอก
สงสัยนายฮาวจะกลับบ้านนะเมื่อกี้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะฮะ นี่ไง แล้วคุณตั้นก็ยังดันป้อมต่อไปนะฮะใจเย็นๆของเขา เอาแล้วจังหวะนี้ เออ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เออไม่มีการไอ้เชี่ยแม่ง
กดผิด กดผิด
ดอเจ็บ
โอ้ยช็อตเมื่อกี้ลง YouTube เลยนะ
สวยนะ
ผมไม่เคยเอาลงเลยนะ
จะบอกว่าช็อตเมื่อกี้มันโคตรชัดเลยอะ
เดี๋ยวผมเข้าไป
พี่กดผิด
<laughs> เมื่อกี้วิชั่นแฮกฮะหวาน ulti ว่าวะคุณผู้ชมสังเกตกันไหม
ลบคลิปนี้ลบทิ้งครับ
ไม่ลงไม่ลงไปสัตว์
ไม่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 จะ slow ให้ดูด้วย
แบบ replay เลยใช่ไหม
ใช่แบบ slow ให้ดูด้วย
กำ
<laughs> มันเป็นอะไรที่หามากฮะจังหวะนี้ วิชั่นแฮกฮะ เขาคิดอะไรของเขาอยู่นะฮะหวาน ulti ว่าวไปจังหวะนี้ฮะผม
เลย
ไม่ทันจริงๆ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 นี่ไงตัวหลังยังมีตัวหลังยังมีตัวหลังยังมี ตัวหลังยังมีตัวหลังยังมี ไม่ทันนะ ทีมเรารู้สึกว่าจะไม่มี template นะฮะเท่าที่ผมสังเกตดู นะฮะ ทีมเรามันจะไม่มี template ทีมเรามี template หรือเปล่าต้องถามนี้
เอ้ยไม่ได้มาดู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 
เดี๋ยวตั้งลองให้กันเลย
เอาละฮะดูความพิเรนของเขานะครับว่าเขาจะทำอะไร นี่ครับ นะฮะมาแล้วดูดแล้ว ดูดแล้วดูดแล้วดูดแล้ว แล้วเขาออกมาแล้วก็ยังเล่นอยู่นะฮะยังเล่นกับ ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่ เออผ่าหัวน้องอยากฝากฟ้าไปผ่าหัวน้องนี่เดนี่เดนี่เดฝากฟ้าไปผ่าหัวน้องเลย นะครับ ก็จบไปสองคลิปนะฮะ นะครับผมก็มาดูกันว่าผมเกรียน เกรียนว่าล่ะเออก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะการบ๊ายบายเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยทำไมผมได้ฆ่าวะงง กูงง เออมึงอะไรนายฮาวนายฮาวยังไม่จบอ่ะยังไม่จบอ่ะเรื่องของเรามันจบไปแล้วนายฮาวนายฮาวไม่จบอ่ะ เอออ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะคุณผู้ชมทุกคนถ้าดูคลิปผมผลจบแล้วเนี่ยกรุณากดไลค์ข้างล่างด้วยนะฮะหรือถ้าชอบมากๆกรุณากดแชร์ตรงนี้เลยนะฮะจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลย จากนั้นนะฮะมันก็ขึ้นกล่องข้อความที่จะให้เราแสดงความคิดเห็นนะฮะก็พิมพ์ด่าเจ้าของคลิปไปก็ได้นะฮะ <laughs> จากนั้นเรากดแชร์ไปเลยอย่าไปรอ และที่สำคัญนะฮะอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยสมัครรับข้อมูลนะฮะหรือ Subscribe นั่นเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย